สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำบัตรสะสมแต้มใน Line Official Account นะคะ อันดับแรกเรามาที่ Line Official Account ของเรา แล้วก็เลือกบัญชีที่เราตั้งค่าไว้ ต่อไปมาที่บัตรสะสมแต้มค่ะ ตรงตั้งค่าบัตรนะคะ ดีไซน์ก็จะมี ให้ทุกคนได้เลือกกันเลยนะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบว่าชอบแบบไหน อันนี้ขอเอาแซลลี่แล้วกันค่ะ จำนวนแต้มทั้งหมดนะคะ มีสูงสุดถึง 50 แต้ม อันนี้เราเอาแค่ 5 แต้มพอ อันนี้เลือก บัตรแลกของรางวัลนะคะ เราขอสร้างใหม่นะ อันนี้ดีไซน์ของบัตรแลกรางวัล จะมีสีแดง สีฟ้า สีม่วง อันนี้เราขอใช้เป็นสีแดงนะคะ ชื่อบัตร ตัวอักษรห้ามเกิน 30 ตัวนะคะ อันนี้เรามา เอาเป็น โอเค ครบ 5 แต้มรับฟรีน้ำ 1 แก้วนะคะ ต่อไปตรงนี้ เราใช้โดยไม่มีกำหนดอายุการใช้งานละกัน แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการเลย นี่ขอเอาเป็นรูปกาแฟอันนี้นะคะ แล้วก็บันทึกได้เลยค่ะ โอเค เราเลือกอันนี้นะคะ ข้อจำกัดเมื่อได้รับการรับแต้ม อันนี้ไม่จำกัดนะคะ ต่อไป อัปเดตบัตรได้เลย ก็ตกลง โอเค อัปเดตแล้ว เรามาตรงการแจกแต้มนะคะ แล้วก็สร้างใหม่ อันนี้วันหมดอายุไม่มีการหมดอายุการใช้งานนะคะ การจำกัดการรับแต้มในพื้นที่ อันนี้เราขอไม่จำกัด ในการรับแต้ม แล้วก็บันทึกและแสดงไฟล์นะคะ อันนี้แต่ละแบบที่ เพื่อนๆอยากได้เลย ถ้าใครอยากได้แบบทั้งหมด 3 แบบนี้ก็เลือกดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ ดาวน์โหลดแบบรวม แต่ถ้าใครอยากได้ อันนี้อันเดียวก็กด ที่รูปภาพแล้วก็จะดาวน์โหลดให้เลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาที่การตั้งค่าบัตร แล้วเรามาที่ บันทึกและทำบัตรพรีเมียมนะคะ ต่อไปก็มาตรงนี้ค่ะ ดีไซน์ เราเลือกเป็น ลีโอนาร์ดละกันนะคะจำนวนแต้มทั้งหมดเอา 5 แต้มเหมือนเดิม แล้วก็เลือกบัตร ได้เลยค่ะ เราจะมี 2 บัตร 3 บัตรก็ได้นะ แล้วแต่ เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ รางวัลเสริม เอาเป็นอันนี้ละกัน โอเค แล้วก็อัปเดตบัตรค่ะ โอเค บันทึกแล้ว โอเคค่ะ ขออนุญาตเข้าไลน์ในโทรศัพท์นะคะ ต่อไปเราก็เข้าในไลน์เราได้เลยค่ะ เรากดเพิ่ม QR code ก็ไลน์ที่เราบันทึกมานะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนะคะ ต่อไปเราก็กด ตรงนี้ได้เลย นี่นะคะ ก็จะ มีแต้มขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เราทำไว้แล้วนะคะ ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็กดเสร็จสิ้น อันนี้คือแต้มที่เราได้มานะคะ อันนี้เรากดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ สะสมครบ 15-20 แต้มรับน้ำฟรี 1 แก้ว อันนี้เราทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็สำหรับการสอนทำบัตรสะสมแต้มใน LINE Official นะคะ ก็จบกันเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ